มาดูความเดือดร้อนของพี่น้องชาวอำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันหน่อยเนื่องจากว่ามีการสร้างรถไฟรางคู่แล้วก็มีการจะไปปิดจุดตัดที่ใช้สัญจรของชาวบ้านโดยทางการรถไฟเนี่ยนะครับไปสร้างอุโมงค์ทางลอดมันแคบๆชาวบ้านก็บอกว่าเนี่ยรถเข้าได้เฉพาะแค่ส่วนตัวรถเท่านั้นเองนะครับเนี่ยมันไม่สะดวกว่าอย่างนั้นก็เลยเนี่ยพาชาวบ้านออกมานะครับเรียกร้องโดยผู้ใหญ่บ้านนี่นะฮะ เมื่อวานนี้นะครับนายชาคริตทรัพย์เจริญกุลเนี่ยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4ตำบลศาลาลัยอำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นี่นะครับพร้อมกับชาวบ้านผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนกว่า 30 คนก็นำผู้สื่อข่าวลงพื้นที่บริเวณจุดตัดทางรถไฟซอยเทศบาลไร่เก่า 26 ครับซึ่งกำลังมีการก่อสร้างโครงการรถไฟรางคู่มีการปรับพื้นที่ขยายเขตทางรถไฟออกไปจนสุดเขตและก็เริ่มมีการล้อมรั้วเกือบตลอดแนวทั้งสองฝั่งโดยบริเวณใกล้กับทางตัดรถไฟมีการทำทางลอดใต้ทางรถไฟอย่างที่เห็นนี่นะครับทางลอดนี่นะฮะ
ครับ
เพื่อเตรียมเปิดใช้แทนจุดตัดรถไฟเดิมที่จะยกเลิกโดยทางลอดดังกล่าวมีขนาดความสูงประมาณสัก2 เมตรกับอีก20 เซนนี่นะฮะที่เห็นนี่แบบนี้เนี่ยนะครับ
อืม
กว้างช่องละประมาณ2 เมตรรถมอเตอร์ไซค์รถเก๋งหรือรถกระบะก็สามารถผ่านได้แบบพอดีคันเลยนะครับนี่แบบนี้ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าการเตรียมปิดจุดตัดทางรถไฟบริเวณดังกล่าวก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเนี่ยเป็นอย่างมากเนื่องจากพื้นที่มีในพื้นที่ของชาวบ้านอยู่เนี่ยมีทั้งอาชีพทำการประมงทำนาข้าวทำปาล์มทำบ่อปาล์มน้ำมันและก็บ่อเลี้ยงกุ้งและก็มีการเลี้ยงจระเข้ด้วยมีฟาร์มจระเข้ด้วยซึ่งต้องใช้เครื่องจักรรถแบ็คโฮและก็รถบรรทุกขนาดใหญ่ขนถ่ายสินค้าแต่อุโมงค์ทางลอดที่เขาทำให้นี่บอกว่าเนี่ยมันมีขนาดเล็กเกินไปมันไม่สะดวกรถใหญ่ๆเนี่ยไม่สามารถลอดผ่านได้เลยผู้ใหญ่บ้านนี่บอกว่าก่อนหน้านี้ทางรถไฟก็ได้มีการประชุมรับฟังความคิดเห็นของชาวบ้านชาวบ้านก็มีการเสนอให้ขยายทางลอดจากเดิมเนี่ยให้มันกว้างขึ้นซึ่งในที่ประชุมของการรถไฟเนี่ยนะฮะก็ยอมรับจะไปปรับทางลอดให้ชาวบ้านแต่การก่อสร้างทางลอดคิดว่าเนี่ยโอ้โหตอนแรกนึกว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นทางลอดระบายน้ำมั้ง
ครับ อ๋อ
ถ้ารอดได้มันก็คือมันก็จบ
แบบนี้แต่ไม่ใช่ครับ
อืม
ได้รับคำอธิบายว่าเป็นทางลอดสำหรับชาวบ้านสำหรับคนที่จะใช้รถเนี่ยนะครับเนี่ยขับผ่านไปแบบนี้
ครับ
นึกว่าเนี่ยมันบอกว่าเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีการไปร้องเรียนการรถไฟให้เข้ามาแก้ไขแต่สุดท้ายเนี่ยก็ยังไม่มีการแก้ไขเอาฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านหน่อยนะครับ
อา
คือเสนอไว้ก็คือให้ทางลอดเนี่ย กว้าง
ความลึก3.80 เมตร
ความลึกก็3.80 เมตร ความกว้างก็คือประมาณ
4 เมตรถึง 5
4 เมตร
อืม แต่ไม่ได้
ไม่ได้ครับมันผลออกมามันก็เป็นอย่างเงี้ยสภาพที่อย่างที่เห็น
อืม
ทำอะไรไม่ได้เลย
คือก่อนหน้านี้เราก็มีการประชุมร่วมกัน
มีแล้วครับหลายรอบแล้วครับ 3-4 รอบแล้ว เขาก็เลยเฉยกันไปทีนี้ชาวบ้านมาเดือดร้อนนะฮะ
คือประเมินแล้วเนี่ยจะมีชาวบ้านได้รับผลกระทบจากท่อลอดตรงนี้นี่ประมาณเท่าไหร่คะ
ผลกระทบ โอ้เยอะมากครับหลายพันคนแหละ เพราะเขาต้องไปหาปลาด้วยแล้วก็มีฟาร์มจระเข้เลี้ยงกุ้งอะไรต่างๆ ปาล์มน้ำมัน ถ้าตรงเนี้ยมันลอดไม่ได้มันคือมันก็จบเลย
นี่นะครับ
ถ้าเป็นรถเก๋งนี่ก็โอ้พอดีคันหวาดเสียวหวาดเสียว
ครับ รถเก๋ง
รถสูงก็ไม่ได้
ครับรถเก๋งนี่ประมาณ1.50 เมตร 1.60 เมตรความกว้างของรถนะ อันนี้ทางลอดมัน2 เมตรนี่กะไม่เผื่อเลยนะคือวิ่งไปพอดีคันเลย
คือถ้าเป็นรถที่เขาติดคอกมาในจบกัน
ครับ
หมายถึงว่าถ้าสูงใช่ไหมคะ
นะคอกหลุดใช่ฮะคอกหลุด
อ๋อ ความสูงก็ประมาณ2
ครับ
เมตร 20นี่นะ
ฮะ
คืออันนี้มันทางรอดหรือว่ารูรอดเนี่ย
<laughs> ก็ยังลำบากนะ
คือน่าจะให้คนเดินมากกว่าจะใช้ให้รถสัญจรนี่นะฮะ
เออ อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ฝากดูด้วยนะคะชาวบ้านเขาเดือดร้อนค่ะอยู่ที่ตำบลศาลาลายอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
แล้วจะแก้แบบยังไงเนี่ยสร้างเกือบเสร็จแล้ว นี่นะครับ
ค่ะ
ครับ